สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับของดี ออสซี่ by A Luxury Lover อีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะพี่เล็กจะมา unboxing นะคะกับของที่พี่เล็กได้มานะคะ ในช่วงก่อนวันสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ พี่เล็กพำนักอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งของที่พี่เล็กได้มานะคะ ที่จะมา unbox ในวันนี้นะคะ เวลาที่พี่เล็กแชร์เรื่องสินค้าว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น rate เงินของประเทศออสเตรเลียณปีปัจจุบันนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ กับชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกของพี่เล็กในวันนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เป็นชิ้นล่าสุดที่เพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ Prada นั่นเองนะคะ แรงจูงใจในการซื้ออันนี้นะคะ ก็คือมาจาก Instagram นะคะ พี่เล็กดู Instagram ของอาดาราในเมืองไทยนะคะ ก็คือน้องเต้ยจรินพรนะคะ มีอยู่วันหนึ่งก็ใส่อันนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่เป็น exactly เป็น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 ตัวนี้โดยตรงนะคะ แต่เป็นเป็นเป็น range นี้ที่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กรีบไปที่บูติกทันทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชิ้นแรกของพี่เล็กนั้นได้อะไรมานะคะ ก็จะมาในถุงสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถุงที่ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ข้างในกล่องก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบเสร็จนะคะ อันนี้นะ ถุงเอ่อกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แกะออกมาเลยเนาะ ก็จะรัดแน่นอยู่เหมือนกันเนาะ นี่อยากจะแกะให้เร็วๆนะคะ ก็กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้สีฟ้านะคะ ทำจากผ้าแบบเป็นริบบิ้นนั่นเองนะคะ แล้วพอเปิดออกมานะคะ อ่า ข้างในนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ เอ่อ น่าจะเป็น care booklet นะคะ แล้วก็จะมี authenticity card นะคะ แล้วก็นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ ก็จะมีซองแบบนี้ให้ด้วยนะคะ พี่เล็กชอบซองมากๆเลยนะคะ ถุงทำดีมากๆนะคะ ข้างในก็จะมีแบบเป็นหนาๆด้วยนะคะ แล้วก็ซิปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รูดออกมานะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องเดียวแบบนี้นะคะ อุ๊ย โทษที สำหรับใส่นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Prada อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นถุงสำหรับพกพานะคะ เราเดินทางเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ เอ่อ จิวเวลรี่ต่างๆลงไปในถุงนี้ได้นะคะ เรียกว่ามันทำดีนะคะ ถุงอันนี้นะคะ อันนี้ของที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีที่รองมาให้อีกทบหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่พี่เล็กได้มาก็คือตุ้มหูคู่นี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่เล็ก close up ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นตุ้มหูคู่นี้นะคะ เป็นโลโก้เขาเลยนะคะ ถอดแบบออกมาเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าขนาดก็จะ เล็กกว่านะคะ จริงๆที่พี่พี่เล็กเห็นของเต้ยจรินพรที่เขาใส่เนี่ย อันนึงเนี่ยจะเป็นการหนีบอยู่บนใบหูนะคะ และส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นห่วง แล้วก็จะมีโลโก้นี้ห้อยอยู่เป็นติ้งๆนะคะ ขนาดที่ห้อยเนี่ยก็จะใหญ่กว่าแบบนี้นะคะ แต่พี่เล็กเป็นคนที่ชอบใส่แบบเสียบมากกว่านะคะ ก็เลยซื้อแบบเป็นรุ่นธรรมดามานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ เป็น เป็น เป็นแป้นให้อยู่ทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้แป้นพี่เล็กว่าคุณภาพของแป้นเขานะคะ ถึงแม้จะเป็นโลหะที่เป็นแบบเงินนะคะ แต่ว่าทำ ถ้าเทียบกับของ Chanel เนี่ยที่เป็นจิวเวลรี่ธรรมดา เป็น เป็นจิวเวลรี่ธรรมดาที่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ ตัวข้างหลังที่ติดเนี่ยก็จะดูดีกว่าของ Prada จะดูดีกว่านะคะ แต่ของ Chanel นี้จะเป็นแบบมีพลาสติกนะคะ ใส่ไปนานๆแล้วก็บางทีก็หลวมเหมือนกันนะคะ จะต้องไปที่ร้านไป fix หรือว่าไปขอคู่ใหม่นะคะ อันนี้เด็กเล็กลองใส่ให้ดูนะคะ ใส่มาแล้วนะคะ ข้างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็ดูเก๋ๆดีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ เรียบหรูแต่ว่าดูดีพี่เล็กชอบนะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาแชร์ราคานะคะ เป็นออสเตรเลียให้ดูนะคะ อันนี้จะราคาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะสำหรับตุ้มหูที่เป็นแค่เหมือนเป็นแผ่นเงินนะคะ แล้วก็เป็นแค่โลโก้นะคะ แต่ว่าพี่เล็กซื้อเพราะว่าชอบสไตล์เขานะคะ แล้วก็เพิ่งออกมาเลย เห็นเขาบอกมันจะเป็น signature แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ วันที่ได้เผอิญว่าเขาเก็บอันนี้ไว้ข้างในนะคะ มีคนจอง แต่ว่าเขาโทรตามแล้วก็ไม่รับสายนะคะ ก็เลยขายให้พี่เล็กก่อนนะคะ พี่เล็กก็เลยเลยได้ใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้ดีกว่านะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Louis Vuitton นะคะ ก็จะมาข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้พี่เล็กซื้อมาตอนช่วงนั้น Game On ยังอยู่นะคะ เขาก็เลยห่อให้เป็นแบบ Game On ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะคะ แกะริบบิ้นออกนะคะ กระดาษเขาห่อดีนะคะ ไม่ต้องติดสกอตเทปอะไรเลยนะคะ นะคะ สิ่งที่เล็กได้มาก็คืออันนี้นะคะ ใช่แล้วนะคะ เป็น perfume ของ Louis Vuitton นะคะ อันนี้เป็น perfume อันแรกนะคะ พี่เล็กยังไม่เคยใช้ของหลุยนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าอยากจะได้หลอดที่มันเป็นแบบ ใช้เดินทางได้นะคะ ก็เลยไป ได้อันนี้มานะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเสียบมามีแผ่นอย่างนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะบอกวิธีการใส่นะคะ ให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เล็กจะใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็กล่องเขานะคะ ก็จะเป็นอยู่ข้างในแบบนี้เนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในนะ เปิดขึ้นมานะคะ กล่องนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเขียนหลุยส์วิตตองนะคะ กลิ่นที่พี่เล็กเลือกนะคะ Apogee นะคะ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะคะ A P O G E E นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เห็นเขาบอกเป็นเป็นเป็นกลิ่นที่ขายดีนะคะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบพกพานะคะ ก็คือจะมี หลอดที่ไว้สำหรับใส่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกล่องตรงนี้ก่อนนะคะ กล่องตรงนี้มีมีหลุยตรงนี้นะ สีทองเนาะ ตรงนี้ก็จะมีหลอดสำหรับใส่นะคะ แล้วก็จะมีสี่ขวดเล็กให้นะคะ ขวดหนึ่งจะประมาณน่าจะแค่ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เองนะคะ ไม่เยอะนะคะ น้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับเราซื้อขนาดแบบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ได้ขวดใหญ่เนี่ย ราคาเดียวกันนะคะ ราคานะคะ จำได้เลยนะคะ วันที่ซื้ออยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดแบบนี้ พี่เรียกว่ามันแพงที่หลอดนี่ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ เอ่อ ซื้อแค่ตัว refill อย่างเงี้ยมาใส่เข้าไปในหลอดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเนาะ เขามีวิธีการให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดของเขานะคะ พี่เล็กชอบความคลาสสิกของเขาแต่มันแอบหนักเนาะ หัวนี่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะคะ วิธีการก็ แบบนี้เลยนะคะ มี step ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้พี่เล็กก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ฝาน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หัวฉีดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หัวฉีดอยู่ตรงนี้ นะคะ นี่เก็บเข้าไปก่อนเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็สามารถหมุนได้อย่างนี้นะคะ อ่า สมมติพี่เล็กจะเอาหลอดหนึ่งมานะคะ เอาหลอดหนึ่งมาใส่ก่อนนะคะ ก็แกะฝาออก ใส่เข้าไปนะคะ ข้างล่างอย่างนี้เลย โอ้ มันมีเป็นแบบแมกเนตอะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หมุนคืนกลับเข้าไปนะคะ ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ลองใช้นะคะ อ๋อ ตัวฝานี้ก็จะถูกดันขึ้นมานะคะ หลังจากที่ตรงนี้แน่นแล้วนะคะ เพื่อให้เรากดได้นะคะ อืม กลิ่นที่เวกเลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบว่า ดอกไม้นะคะ แล้วก็มี เอ่อ มี มีดอกลิลลี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีลิลลี่ มีดอกแมกโนเลียนะคะ มี jasmine ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัว sandalwood นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกอันนึงนะคะ จำไม่ได้ แต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นกลิ่นของดอกไม้ผสมผสานกันนะคะ ซึ่งเป็น กลิ่นที่ fresh มากๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น ซึ่งพี่เล็กรู้สึกมันแรงเกินไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้พี่เล็กว่ามันกำลังดีเหมาะนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบพกพาได้สะดวกนะคะ ราคาก็โอเคนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้ตัวนี้มานะคะเราอยากจะได้ตัวอันนี้มาเพื่อพกพาดูเก๋ๆในกระเป๋าตังค์นะคะ ในกระเป๋าสะพายของเรานะคะ ก็ก็เลยต้องถอยแบบนี้มานะคะ ก็ ลองใช้ดูก่อนว่าจะชอบไหมนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ใส่อะไรก็ง่ายเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นก็ชอบด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกลิ่นแรกที่พี่เล็กลองดูนะคะ กลิ่นอีกทีนะคะ ชื่อตามขวดเลยนะคะ เขียนว่า A P O G E E นะคะ Apogee นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันแรกของ น้ำหอมหลุยส์วิตตองที่เล็กได้มาค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะอยู่ในถุงนี้เลยนะคะ เป็นของ Fendi นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณ สองเดือนกว่าแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่มีเวลาได้ unbox นะคะ ของข้างในก็เล็กนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวหยิบให้ดูข้างในไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ถุงพลาสติกออกมาให้แบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ receipt เขาก็จะมาเป็นแบบ ซองยาวนะคะ อันนี้เปิดให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นถุงพลาสติกเป็นแบบซิปล็อกนะคะ แล้วก็ของที่ได้มาก็อยู่ในถุงผ้าอีกทีนะคะ ถุงผ้าเป็นแบบนี้นะคะ ชอบมากๆนะคะ นี่ให้ดูถุงผ้ายาวๆก่อน <coughs> ถุงผ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มานั้นก็คืออันนี้นี่เองนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีน้ำตาลเนี่ยผ้าพันคอสีน้ำตาลเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกกับพี่เล็กมากๆนะคะ แล้วก็ที่ชอบของ Fendi ก็เพราะว่าลายมันเป็นน้ำตาล เอฟ เอฟ เนี่ยค่ะ สลับกันแล้วก็ trim สีแดงซึ่งแบบ ถูกใจนะคะ ด้านนี้ก็จะมี tag นะต้องแกะออกนะคะเวลาใช้พี่เล็กชอบแกะออก เป็นแบบลูกเสือเลยไหมเนี่ยนะคะ โอเคนะคะนี่น่ารักดี แล้วก็ราคานะคะ อยู่ในซองนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ชอบนะคะ ไม่ใหญ่ไป เป็นผ้าพันคอที่ไม่ใหญ่ไปนะคะ ปิดพอดีคอนะคะ เวลาที่เราใส่เสื้อแล้วเหลือบริเวณคอเนี่ย หน้าหนาวออสเตรเลียนี่หนาวนะคะ ก็สามารถที่จะใส่แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ไม่เทอะทะเกินไปด้วยนะคะ ไซส์นี้ได้ใช้ยาวๆแน่นอน นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นของ Versace นะคะ นี่ซื้อมาตอนประมาณ น่าจะช่วงที่ลดราคา season ที่ผ่านมานะคะยังไม่ได้แกะนะคะยังไม่แกะ อันนี้ก็จะเป็น receipt เขานะคะที่ให้มาเนาะข้างในนะคะ ที่ได้มาที่เล็กได้มาสองชิ้นนะคะ เอาชิ้นนี้ก่อนนะคะ ไม่มีกล่องนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลย แกะออกมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นเทน เสื้อยืดนั่นเอง พี่เล็กเป็นคนที่ชอบเสื้อยืดมากๆนะคะ แต่อันนี้เก็บก่อน นะคะ เป็นคนชอบมากๆนะคะ เพราะว่าใส่แล้วก็ดูแบบ แหม ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ พอดีเลยนะคะ ชอบมากก็สีแบบแจ่มมากอะ่ะ แล้วแบบมีไซส์พอดีเลยเหลือตัวเดียวนะคะ แล้วก็ลดราคาด้วยนะคะ ก็ต้องถอยนะคะ สีเหลืองสีดำอะไรเงี้ย ตัดกันชั่วๆเป็นลาย Versace เป็น signature เขานะคะ อันนี้ให้ดูช้าๆนะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้ทั้งตัวนะคะ แต่ถ้าจะดูไซส์นะคะ ตรงคอเนี่ยไม่มีนะคะ ต้องดูที่ข้างในนะคะ ข้างในเขาจะมี tag อีกอันนึงนะคะ ซ่อนไว้อยู่เนาะ tag ของเขาก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะบอกว่าไซส์อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะคะ นี่นะคะ ไซส์ สามสิบหก ลองใส่ดูแล้วนะคะ ก็คือพอดีเป๊ะเลยนะคะ ไม่ฟิตแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบใหญ่ๆเลยสีเหลืองชอบมากนะคะ ราคาของเสื้อตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ อันนี้ลดราคานะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ สี่สิบ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะที่ได้มา ชอบมากนะคะ ชิ้นที่ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ อยู่ในถุงนี้ ในเมื่อได้เสื้อลายนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องได้อันนี้นะคะ มาแบบว่า สวยมากนะคะ เป็นชิ้นที่รอคอยจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นี่ด้านหน้าคืออันนี้นะคะ ผ้าพันคอนั่นเองนะคะ อันนี้สวยสุดๆนะ ลายเหมือนอันนั้นเลยนะคะ ลายเหมือนเสื้อเลยนะคะ แต่นี้น่าจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ใหญ่นะคะ โอ้โห อันนี้นี่ถ้าเกิดมาทำเป็นแบบ ชุด ชุดที่แบบยูทูบเบอร์ชอบเอามาใส่แบบ เล็กก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะว่าว่าใส่แบบไหน พี่เล็กว่าสวยแน่เลยอะเอาเป็นแบบ ทำแบบเป็นชุดเนาะ ใส่เป็นเสื้ออะไรแบบนี้ ไม่รู้นะคะ แต่ต้องไปเรียนรู้วิธีการ เรียนรู้วิธีการ พับแบบแบบที่เขาใส่กันก่อนนะ ส่วนอันนี้พี่เล็กก็คงจะมา นี่นะคะ ก็ได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะ ว่าชอบมากนะคะ ราคาก็ลดราคาเหมือนกัน จำไม่ได้ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ราคาเหลือเชื่อมากว่าเป็นลายที่เป็นแบบโลโก้เขา signature เขาแต่ว่าในในได้ในราคาที่ถูกมากๆนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น อันนี้นะคะของ Gucci นะคะ ถุงยังอยู่ถุงที่เป็นแบบถุงขาวดำอยู่เลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ถุงเขียวกันไปหมดแล้ว Gucci เนี่ยซื้อมาตอนช่วงที่เขามีเซลล์นะคะ แต่เป็นแบบ เหมือนเป็น วี ไอ พี เซลล์อะ ก็เลยได้เข้าไปอยู่ใน ได้เข้าไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชิ้นนี้มานะคะ บอกแล้วเป็นคนที่แบบว่ายร่วง นี่หล่นออกมาแล้ว หล่นออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ มันจริงๆมันอยู่ในถุงนี้นะ ให้ดูก่อนนะคะ เมื่อกี้มันร่วงออกมานะคะ สิ่งที่พี่เล็กได้มาก็คืออันนี้นี่เองนะคะ นี่เลย เสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ สีแดงนะคะ สวยมากๆ อันนี้ลองนะคะ ได้ลองมีโอกาสได้ลองในห้องห้องลองด้วย ก็แบบชอบมากนะคะ น่าจะเป็นแบบ เทนนิส เทนนิสหรือเปล่า อิตาลี ตรงนี้มีเขียนอิตาลีด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ชอบนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ชอบมันเก๋ตรงที่ว่ามันมีคลิปดำตรงคอนะคะ แล้วก็คลิปดำที่แขนนะคะ ยืดได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ สวยมาก มีกุชชี่อยู่นะคะ ไม่ซ้ำแบบใครแน่นอน มี swing tag ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีตัวนี้ด้วยนะคะ บอกว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กได้มานะคะ เป็นไซส์ S นะคะ ตัวนี้ tag เขาใหญ่นะ tag ก็เหมือน เอ่อ ตัวโลโก้เขานะคะ ก็ใหญ่นะคะ เหมือนโลโก้ที่ติดอยู่ที่ถุง ถุงผ้านะคะ ว่าอะไรที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ชอบมากนะคะ ราคานะคะ ก็อยู่ในใบเสร็จนี้นะคะ ราคาบอกเลยว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ทั้งราวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะคะ แล้วพี่เล็กได้ตัวนี้มาเป็นไซส์ที่อยากได้พอดีนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ หลังจากลดแล้วนะคะ ก็ประมาณตัวนี้น่าจะ หนึ่งพันห้าสิบ นะคะ ลดเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ ตอนลองใส่ในห้องก็ใส่ดูแล้วสบายนะ ใส่แล้วก็สบายดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Gucci นะคะ และก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายของพี่เล็กก็คืออยู่ในกล่องนี้นะคะ ซ่อนไว้ในนี้นี่เองนะคะ ก็คือเป็นของ Louis Vuitton นะคะ อันนี้ไม่ได้เอาถุงมานะคะ ถุงเก็บไปเลยมันเกะกะนะคะวันนี้ นี่เป็นใบเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ราคาให้ดูนะคะ อันนี้เป็น true unboxing นะคะ ยังไม่ได้แกะเลยตั้งแต่วันที่ซื้อมานะคะ แกะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย กล่องเป็นแบบนี้ magnet นะคะ เปิดออกมาเห็นเลยนะคะ เป็นอะไรเนาะ เห็นเลยทีเดียวนะคะ เอ๊ะเขากล่องมีอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นะคะ ข้างในนะคะ มี tag ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มี tag ตรงนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ ถูกแล้วนะคะ พี่เล็กได้หมวกมานั่นเองนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีไซส์น่าจะ S M L ค่ะ แต่ว่าพี่เล็กเป็นคนที่หัวโตนะหัวใหญ่นะคะ ก็ต้องใส่ไซส์ L นะคะ ใส่ไซส์ M ไม่ได้นะคะ ก็เผอิญว่าที่ร้านมีพอดีเลย อันนี้เป็นเป็นสามารถใส่ได้สองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสี original ของเขาเลยนะคะ ความเก๋มันก็อยู่ตรงที่มันเป็นโลโก้นะคะ สีมันจะเป็นสี original ของหลุยส์วิตตองเองเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่น canvas ปิดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านเดียวนะคะ ด้านเดียวนะคะ เราใส่นะคะ ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้มันมีลายลายเส้นตรงนี้นะคะ น่าจะใส่แบบนี้ น่าจะใส่แบบนี้ค่ะ น่าจะใส่แบบนี้ น่าจะใส่แบบนี้นะคะ นี่ขนาดไซส์ใหญ่นะ ยังรู้สึกว่าแบบใส่เข้าไปในหัวยังดูเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ใส่พอดีเลยนะ ชอบมากนะคะ อันนี้ก็จะมีสองด้านนะคะ ถ้าพลิกออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็น แอล วี แต่ว่าสีดำนะคะ เขาใส่ได้สองด้านนะคะ จริงๆมันจะมีเวอร์ชันนี้นะคะ กับเวอร์ชันที่เล็กติดไว้หน้าปกนะคะ เป็นขาวด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็สลับกันนะคะ ถ้าใส่ด้านขาวออกโลโก้เป็นดำนะคะ ถ้าใส่สีดำออกโลโก้เป็นเป็นขาว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กทิ้งรูปไว้นะคะ หรือว่าจะย้อนกลับไปดูที่หน้าปกก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นใส่สีดำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ ราคานะคะ อันนี้เป็น swing tag นะคะ น่าจะเป็น ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาสูงนะคะ ผ้าบางๆมาก บางเฉียบมากนะคะ ไม่มีไม่ได้มีความหนาความอะไรใดทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ไม่มีสีนี้แล้วนะคะ คือพี่เล็กอยากได้มานานแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่มีของไม่มีไซส์นะคะ แต่เผอิญวันนั้นได้เข้าไปพอดีมีพอดีนะคะ ก็เลยได้ไปลองทั้งสองสีแล้วก็ชอบสีนี้มากๆนะคะ ชอบมากๆ ก็เลยได้มานะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นั่นเองนะคะ ตุ้มหูด้วยนะคะ ชอบนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ unboxing นะคะ ในช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพี่เล็กในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขบ้างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่เล็กด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้พี่เล็กต้องไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับของดี ออสซี่ by A Luxury Lover สวัสดีค่ะ